แต่ถอยมาสักนิดหนึ่งถ้าเราเห็นภาพใหญ่ นั่นก็คือการสร้างเขาพระสุเมรุ
อื
ที่เรียกเมรุเนี่ยก็เขาพระสุเมรุนั่นแหละนะถ้าเป็นงานพระบรมศพเราเรียกพระเมรุมาศคำเหล่านี้คู่กันนะถ้าเป็นพระบรมศพเราก็จะมีพระเมรุมาศ
ม ครับ ครับ
นะถ้าเป็นพระศพเราก็มีพระเมรุ
อืม
แต่ concept ไม่ต่างแนวคิดไม่ต่างกัน
ครับ
ถ้าเราดูบริเวณโดยรอบแล้วเนี่ยครับก็จะพบว่าคือการจำลองเขาพระสุเมรุมานะมีเขาใหญ่เขาน้อย
อืม อืม
สัตบริภัณฑ์แวดล้อม
ครับ
มีการปักราชวัตรฉัตรธงทั้งหลาย การจำลองสวรรค์ลงมาให้เราเห็นแก่ตาของเรานอกจาก พระเมรุพระเมรุมาศที่อยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีอาคารประกอบอื่นนะที่สำคัญเราเรียกพระที่นั่งทรงธรรมเป็นอาคาร ที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศล ในวาระที่เชิญพระบรมศพหรือพระศพไปถึงพระเมรุหรือพระเมรุมาศแล้วนะก็มีการบำเพ็ญพระราชกุศลที่นั่นก่อนนะ จะพบว่าพระที่นั่งทรงธรรมเมื่อปี 2560 นั้นก็มีขนาดใหญ่มากพอสมควรเพราะแขกบ้านแขกเมืองก็มีเจ้านายต่างประเทศก็มา
ครับ
ทูตานุทูตต่างประเทศข้าราชการประชาชนทั้งหลายนะ ในบริเวณโดยรอบนั้นนอกจากมีพระที่นั่งทรงธรรมแล้วก็อาจจะมีเราเรียกศาลาลูกขุนมีทิมมีสร้างนี่ก็เป็นชื่อทางสถาปัตยกรรมที่เรียกอาคารประกอบต่างๆ